น่ะ งามคือเก่า
งามอยู่ หน้างามงามตัวข้อขึ้นเหี่ยวจะเป็นจังไร
ก็ได้ดึง
เอาตี ตั้งแต่หน้าก็บ่ดึงให้แน่เนาะ
มันดึงยากแฮะ
แม่อีหล่าอยากซอง
ป้าไปจัง
แต่อีหล่าซองนะแต่อีหล่างามให้อีหล่าสูงขึ้นได้ 80
ไปจ้องไปจ้อง
เฝ้าซองเร็วๆอย่าซา
น้อย โอ๊ะ
อย่ามาเว้าอยู่นี่กูอยากซอง
ลูกมันสีซองลูกมันสีซอง
แม่อีหล่าซองไอ้อีหล่าสิงามคือแม่บ่
งามงามตนา
แต่แม่คือนกน้อยอีหล่าสิคือไผ
แกทุพิตา
อย่าไปคือมัน
เป็นหยังอ่ะ
มันบ่มวน
เอาอันนี้กันทางน้ำมัน
ผู้ใด
แสงอรุณหุ่นอยู่
ว้าย จะไปเอาเหล้า
เป็นหยัง
คนที่สร้างเบิดวง
เอาละ
มึงว่าออกกันได้ไงน้องกูไม่ได้ว่า
คือบ่
คือว่า
แม่คือจังมันเป็นบ่ซัดนี่ล่ะ
ทองมาอีกทีหนึ่งเร็วๆ
ลองไหม
สองพันกันนี่
แม่ อีหล่าใส่ชุดสีเหลืองกระจกสะท้อนมันก็เป็นสีแดง
เรียกผีหรือ
สิมาเลี้ยงผีเลี้ยงสางที่ไหนแกก็บอกเนี่ยมันเป็นกระจก56 มิติ
โอ้ หาสิบมิติ
จ้ามันอาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสียงกันได้
โอ้
ดูมาอีกที่หนึ่ง
ไปซ่องอีกไปซ่องอีก
มองไม่ล่ะสีงาม
งามจะเนาะ
พูดล่ะก็จะเป็นเป็ดน้อย
เงาแก่ของมันจะเป็นเงาแก่ของก็เนาะ
จ้า
น่ะ คือไป
เป็ดเหลียงนี่ล่ะ
มันบ่หานบ่เป็นหานเป็ด
ปากกระแดงดู
น่ะ คือลิงคือกันนั่นล่ะ
คือยี่หลีแม่ เอ้า
ไม่ยังอีก
ควันหอมหอมอีหยังหัน
บ่เป็นข้าวเผากระเทยสิ
แม่น่ะหิวเขา
ก็เป็นตะคริวให้
อีห่านี่เห็นควันซื้อๆกันหิวเข่า
มันหอมแหม
เฮ้ยกูพาไปกินศพอยู่
ไว้
ที่ปอบนี่นั่นแดกเข่าก็ว่าแดกเอาเข่าให้เลย
ว่ามีละไปกินเบิดละแม่
กินไว้ได้เป็นฮอทดอกอยู่
อันนี้ใครซื้อมากินเอง
มึงไปแดกอาหารหมาอยู่นั่นคุณ
จะไม่ยากกูไม่ลูกอีห้ามึง
ลูกกะลีมันบอกกับแม่จังสิล่ะ
เอามาถอยอีปอบมึงจะฆ่าสู
นะ
โอ้ยลูกพอดีพ่อแม่ปากเปียก
แม่ พอดอกมือนี่
วัดดอกหนาหนาวก็เป็นจังซี่ล่ะ
คือมีไข่
มันมีไข่หน่อยๆขนาดห้อนไข่มันสิบ่ค่อยมี
โอ้มีเดี๋ยวที่สู่หอมาก
แม่
เอี่ยง
พอดอกร้านไหนคือแหล่แท้
โอ้ยเพิ่นทอดไปโดน
บ่
มันทอดแต่มือแรกคุณแม่
คันกินลงไปแล้วนะมันจะไหลออกมาบ่เนี่ย
ถ้ากินอันเทื่อเดียวมันจะบ่ไหลออกมาถ้ากินหลายๆเทื่อมันสิมีชีสไหลมันต้องกินจังซี่
แม่
แม่
เดียวเครื่องแอร์เครื่องลูก
ได้เห็นปากไปจะขี้เดียนไหลก็จังปากแม่ไปกินขี้ไม้เหี่ยงมากนี่ล่ะ
กินขออีห้าอีกกระได นี่มันนี่
เฮ้ยเมื่อกองกะตีพระท่าน
ว้าย
แม่
นี่หาว่าติดบ่พอดามพอดีเออเจ็บออก
ไปเร็วๆเนี่ย
เดี๋ยวสุดจะจักกันเดียวมาจะออกมาเสียทอดออกก่อน
โอ้ยกูจะซักเราก็สิครบรอบซักเดี๋ยวมือนี่ปีใหม่เนี่ย
ไม่เป็นสงกรานต์บอก นี่ เปลี่ยนของเขาอีก ไปจ้าการว่ามี
มึงข้าวกัดระวังกัดก็มีเสียงแทรกซ้อนมึงจะอย่างเอา
เอามึงมากินมาดิแม่มันไข่ เอ้า
วัด
แม่ มันกัดก้อนนะ
มันเป็นระบบ ABC
โอ้ย
ไม่หยัง
ที่ไปหนังสือระบบ AI
ระบบ AI มันพูดว่าอิสดานมานี่ที่กินมันเลยกินก่อน
แมนมันเป็นระบบ AI
แต่ดูรุ่นพิเศษไม่อ่านใจคนขึ้นอย่าง
นี่
กินเร็วๆกินคือกระซวงกระจุกจะเป็นขุนงานนะ เสียบบ่ เป็นอย่างไร
ตัวเขามา แล้วที่เลี้ยงผี
บอกเขาเพียงเนี่ยเอาหน้าหน้าหน้า ตายนี่ เอาหน้าเอาหน้า ขอได้ยืนกินเฟยอยู่ หน้าหน้า กินเร็ว
ข้าวกินไม่ตายใช่ล่างเพื่อนน่ะ
เนี่ย แม่ก็ให้กีฬาเป็นขวดเอ้าแต่ตอนนั้นก็เป็นขัน
มันเป็นกระจก59 มิติ
โอ้59 มิติ
ลองเข้าไปข้างในมันจะขยายนิดนึง จากขวดเล็กๆมันอาจจะขยายเป็นอันอื่นก็ได้
ขนาด58ไม่ได้หา6 60 มิติมันจะว่าไงสำลูกนิดลูกอีก
ดูไม่อีกที่
เนี่ยแม่ หลานจะไม่ได้กินอยู่อีนั่นกินก่อน
มันเป็น AI
เออครับว่าเมียมึงนี่
กิน
เก้ากินนี่ ยังมาสอนอีกกูกินกับว่า พูดนะกระจูกูที่นี่ ว่าจะม่วงนั่นน่ะ
ยาย
ไม่ไง
มีจะสามอันว่าหายใครเนี่ย
เป็นไงอีก
ใครจะไปต้องไม่ได้พูดหน้ามันกระเด็นมันสามมิติถ้าคอยนี่เด้อถ้าคอยได้คอยเอาผัวกูผัวคนไปใส่ได้นี่
เป็นไง
ผัวคนกระเสียมาคมขืนเชิงข่อยได้เนาะใส่เนี่ยเขากระเตีมาแดกข่อยได้เนาะแม่
อด
อยู่เนี่ยมันมีคนเอานะมึงดีฮะ
ดาเมจดีดี
แต่ไม่ซ่อมรถดูเลยสิไม่ได้ซ่อมนะ
ก็ไปต้องอีวัน
อันเนี้ย
อย่าง
มึงต้องกดปุ่มไหมวะนี่
เขาต้องกดหลังสิ
ซ่อมไม่บอก
ตอนรถลูกก็ต้องกดปุ่มกดหยังอีกดอก
จ้าจ้า
จ้า นั่น คือกันบ่ ได้เสีย
คือบ่
แม่
เนี่ย
ยังสิจับผิดกระจกกูอยู่เรื่อย
หน้าไปก็เป็นกึกกึกจังสั้น
โอ๊ย อีลูกพ่อแม่มาตั้งสอนพ่อมึงเป็นนาบอกกำลังโยกนาไปจังซี่
ว่าหน้าพ่อข่อยยังไงยังสิบอกเมียนว่าหลับไม่กระจกมันมั่วติ
ขันว่ากระเทียดออกอีปอบแบบพูดน้ำใส่กระจกกระเทียดออกดี
เออพ่อพูดจากพวก
เสียกอดจะเข้า ให้เป็นไงซองกระจกซื่อๆเพราะว่า250,000ก็ข่าวปะนี่ เสียกอดเสียกอด
คือมีแรงผลักดัน
มันสะท้อนแสงกันนะ
มันจะมวนอยู่ได้ล่ะ
ไม่เป็นกระจก60 มิติ
โอ้มันสิสะท้อนออกมา
แม่มันมีแรงผลักดัน
นั่นแหละพอจะอยากซื้อทั้งสามอัน
ซองไม่โหลดลูก
คุณครูบอกแบบนี้
ไปที่ไหน
ไปโรงเรียนวัดเรียนหนังสือทักทายฝรั่งกุศภาพหาผัวฝรั่งอ่ะ
ไปเรียนแล้วมือนึงเรียนไทยภาษาอังกฤษไว้
โอ้ยเขาเอามือขึ้นซื้อๆกันได้ไปเฮ็ดใส่กระจก
ยกมือฮัลโหลไปลูกเวลาพ่อฝรั่ง
โอ้ภาษาคือ ว่าจังไหน
ฮัลโหลอย่างนี้
ฮัลโหล
ไปเฮ็ดใส่กระจกกูกุย
โอ้ฮัลโหลใส่กระจก
น้ำบ่อาบได้ลูกข่อย
เฮ้ย ว่าจังไหนว่าแม่งโตนน้องอยู่ ฮัลโหล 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 มันหนีเราเมียสมเจ้าวัดไป เมียมันฝากความมาหาเจ้า
ว่า
ฮัลโหลพ่วง
มันรู้ว่ามึงเป็นลูกกำพร้าพ่อกำพร้าแม่
ว่า
มันเลยเปลี่ยนสเตียพ่อหวัง
จะไหนไม่จังเว่าให้พ่อเนาะ
วันหลายแม่เราลดคุณแม่เต้นใส่กระจกขึ้นสิดี
แกแล้วบินนี่บ่
ไอ้รถอีกตอนไหน
เออน้อง
ว่าได้